สีเขียวนี่ถ้าเกิดมันมันโดนตัวหนีบมันก็กระจ่างกระจ่างขึ้นมาอยู่นะเนี่ย จะบอกวิธีว่าทำยังไงให้สีมันหลุดถ้าเกิดว่าทำสีแบบนี้แล้ว แต่ว่ามันต้องล้างแบบเอาเอาผงฟอกอะล้าง มันถึงจะออก สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วบ้าง วันนี้เรามีผมต่อสวยๆมาโชว์กันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ต่อผมเสร็จแล้ว ตอนนี้นะ ถึงแม้จะเป็นหลังสงกรานต์นะคะ ผมไฮไลท์สีๆก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่เลย ตรงนี้นะคะ ผมไฮไลท์สีสีที่ ทำกันช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ ตอนนี้ก็ยังนิยมทำกันอยู่ ยังมีความสวยแซ่บอยู่แบบนี้เลย สวัสดีค่ะ นาน่า อันนี้ผม อ่า ผม ผมต่อนะคะ ที่เราทำเป็นไฮไลท์ช่อๆสีสีสีไว้แบบนี้ค่ะ เราซ่อนความเปรี้ยวไว้ข้างในแบบนี้นะคะ นี่จ้า อันนี้ก็คือเคสนี้เราต่อผมเสร็จแล้ว เราจะไดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผมที่ต่อแล้วเนี่ยสามารถที่จะไดหนีบได้ปกติไหม ดูแลยากไหม สำหรับลูกค้าที่จะไปสระผมเองที่บ้านทำได้ไหม ค่ะ เราจะไดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เราสามารถที่จะไดร์แล้วก็หนีบไปได้เลยนะคะสำหรับผมต่อเคสนี้ต่อผมแบบมัดเอ็นนะคะ เคสนี้ปัญหาของลูกค้าก็คือมีปัญหาผมบางเราก็เลยอยากเพิ่มความหนาให้ผมโดยที่ไม่ต้องยาวมากเราก็ใช้ผมลูกค้ามีผมมาเองความยาว ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบ นิ้วจะอยู่ได้ประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบ นิ้วจะเป็นผมประมาณปะบ่าประมาณนี้นะคะ ก็ดูแลง่ายๆ อย่างถ้าใครชอบความยาวก็จะใช้ ยี่สิบห้า นิ้วหรือ สามสิบ นิ้ว แต่สำหรับเคสนี้ไม่ต้องการความยาวมาก แต่ต้องการเพิ่มความหนาของเส้นผม เราก็เลยใช้ผม ยี่สิบ นิ้ว หนีบหู เคสนี้ใช้ผมประมาณมัดครึ่งค่ะ ประมาณมัดครึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ข้างล่างท้ายทอย เราจะเก็บให้ลูกค้าแบบว่า ช่วงล่างท้ายทอยเนี่ยเราจะไม่ต่อมาจนสุดนะคะ เราจะเว้นไว้ แล้วก็แอบซ่อนสีวับวับแวมแวมไว้ข้างใน เพื่อเพื่อความมีอะไรอะไรเนี่ยค่ะ มีประกายเขียวนิดนิดเขียวนิดนิดแดงหน่อยหน่อยนะคะ วับวับแวมแวมดูสวยค่ะ นี่ แล้วก็สวยแซ่บประมาณนี้นะคะ ต่อผมมัดเอ็นเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเบาสบายหัว เพราะว่าเชือกเอ็นเราเป็นเชือกที่ มีความเบา จะเบาสบายกว่าต่อกิฟนะคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกลูกค้ากัน ว่าลูกค้าเป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะคุณนุ้ยเป็นไงบ้างคะ รู้สึกหนักหัวไหม ไม่หนักหัวเลย รู้สึกเบาเบากว่า แต่ก่อนเคยต่อแบบกิฟใช่ไหม ต่อแบบกิฟกับแบบกาว ตอนนี้ ลูกค้าของเรามีอาการเจ็บคอนะคะ มีอาการเจ็บคอ แต่เราอยากให้ลูกค้าคุย <laughs> ลูกค้าเจ็บคอค่ะ ลูกค้าบอกว่า ไม่สะดวกคุยมีอาการเจ็บคอ แต่ว่าลูกค้าเคสนี้เคยต่อแบบกิฟแล้วก็แบบกาวมา เคยต่อนาโนลิงไหม นาโนลิงยังไม่เคยต่อ แล้วก็อยากมาลองมัดเอ็นดูว่ามัดเอ็นจะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็เลย ทำให้ลูกค้าได้ต่อแบบมัดเอ็นสวยๆแบบนี้ สีผมประกาย สีผมได้ประกายสวยมากเลยคุณ แวบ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 วับวับแวมแวมนะคะ จ้ะ อันนี้ก็ หลังเทศกาลนี้เราก็เปิดร้านให้บริการลูกค้าสองวันแล้ว เปิดร้านเมื่อวานวันแรกก็คิวแน่นมาก แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ไลฟ์ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำงานคนเดียวค่ะ น้องติ๊กยังไม่น้องติ๊กยังไม่กลับมา ทำงานคนเดียวแล้วลูกค้าเยอะก็เลยไม่มีเวลาได้ไลฟ์ เมื่อวานก็มีเคสต่อผมสักคิ้วปกติเลยแน่นๆทั้งวัน แล้ววันนี้ก็เลยมีเวลาว่างหน่อยก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่อยากต่อผมที่ที่ชอบในการต่อผมคือมีปัญหาในเรื่องอ่าผมบางอ่าเคยทำผมมาแล้ว บางคนนะบางคนไปตัดตัดผมแล้วตัดผมแล้วแบบไม่ไม่ถูกใจอะค่ะตัดผมแล้วไม่ถูกใจแบบสั้นเกินไปอะไรเงี้ยก็มาทักมาปรึกษาเราได้ในเรามีอ่า งานต่อผมไว้คอยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆสำหรับอยากเพิ่มความหนาอยากเพิ่มความยาวผมยาวช้า หรือไม่ก็มีปัญหาตัดผมพลาดมาก็ทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะน้องเจนสวัสดีค่ะจูนเบย สวัสดีค่ะเจ้สีไพรสวัสดีค่ะน้องอ่ากวางไม่ใช่น้องกวาง <laughs> เพื่อนสาวนะคะกวาง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราส่งลูกค้ากลับบ้านกันก่อน เพราะว่าเคสนี้เราก็ลุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เพื่อนๆ สนใจก็ทักเข้ามาจองคิวกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ